จากเพจช่างหนุ่มนะครับ วันนี้จะมา ดูการเปลี่ยนหัวเทียนในรถ nmax นะครับ วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ ลองดูว่าขั้นตอนการเปลี่ยนหัวเทียนในรถ nmax นะครับ ว่า ยากก็ยากง่ายก็ง่ายนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องถอดชิ้นนี้ก่อนนะครับ ดึงชิ้นนี้ออกมา ดึงหัวดึงท้ายนะครับ ดึงนะครับมันเป็นพุกยาง ข้างล่างเป็นพุกยางนะครับ ข้างบนเป็นกิฟ เป็นตัวล็อก ดึงตรงเลย ก็ต่อไปก็เป็นตัวใช้ตัว T เบอร์ 10นะครับ ถอดน็อต3ตัว ที่วางเท้าจุดนี้1ตัว จุดนี้1ตัว ตรงนี้จุดนี้1ตัว เป็นแนวทางนะครับ ก็ทุกครั้งที่ถอดก็หาถาดมาใส่น็อตเอาไว้งี้นะครับ น็อตขาดน็อตเหลือเราจะได้รู้นะครับ
ไขควง
เอาไขควงไม่ต้อง นี่ตัวยกนี้ได้เลยครับ
ดึงได้เหรอ
ก็เอาพวกพุกพลาสติกออก ใช้นิ้วกดได้เลยครับ ถ้าของที่มากับศูนย์นะครับ ใช้นิ้วกดได้เลย แล้วก็ดึง นะครับ ก็ใส่ไว้ข้างใต้นี้อีก ประมาณ8ตัวได้ครับ ถ้าเป็นพุกที่เราซื้อมาชดเชยบาง มันแน่นครับ ถ้าของศูนย์นี่เอานิ้วกดได้เลยนะครับ กดตรงกลางนะครับ มันก็จะยุบเข้าไป ต้องกดมือต้องหามากด ใช้ตรงนี้กด ตรงกลางนะครับ ตรงท้ายมาเอาหมดยัง ตรงท้ายมีตัวหนึ่ง วิธีการถอดพุกนะครับ ดูตัวพุกนะครับ เราแค่กดตรงกลางเข้าไปเองนะครับ แล้วก็สามารถดึงออกได้ เวลาใส่ก็ดันกลับคืนมานะครับ เป็นนี้
ตัวนี้ไม่ขยับเลยอะ
พอใส่ไปก็กดกลับอย่างนี้นะครับ มันจะล็อก แล้วก็ยกตัวนี้ออกแค่นั้นเอง นี่เราก็จะเจอเจ้าหัวเทียนนะครับ อยู่ข้างในเลย นี่ครับ ค่อนข้างจะแน่นนะครับ ดึงตรงๆ พยายามอย่ายกซ้ายยกขวานะครับ จะแน่นนิดหนึ่ง แน่นมาก ทำครั้งแรกก็จะยากหน่อยนะ พอทำบ่อยๆก็จะเริ่มรู้เหลี่ยม รู้มุมนะครับ ส่วนผมจะใช้บล็อกเบอร์ 16 นะครับ กับข้อต่ออ่อน จะใช้เป็นบล็อกหัวเทียนธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ไอ้บล็อกที่ถอดหัวเทียนธรรมดาแต่มันจะช้านะครับ อันนี้ผมมีเครื่องมือเลย ตัวนี้จะไวหน่อยนึง แล้วก็ได้หัวเทียนมาแล้ว ครั้นี้ใช้หัวเทียนอิริเดียมนะครับ ก็สภาพนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ โอเคก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ